ไอ้นี่อยู่ที่ใครอ่ะไอ้ ไอ้แปะนามสกุลอะไรอ่ะ ปกิลาพันธ์ เขาเรียกว่าอะไรนะ กิลาพันธ์ เออนั่นแหละ กิลาพันธ์ ปฏิลาพันธ์
บันไดบันไดชันมาก
ก็หมายว่าดวงจะสมพงษ์นะ เดี๋ยวค่อยขึ้นมาเอาก็ได้
เอาพร้อมกันเนี่ย
เอามาพร้อมกันเลยอ่ะ
คือแบบ นี่ผมจะไม่ทัน
ไม่ได้ต่อ เออพ่อไม่ได้ต่อชั่วโมงเลยค่ะ เฮ้ยพูดอีกอยู่ไหนสีม่วง อยู่ในห้องเหรอ อยู่ค่ะพี่ยังไม่ไปยังไม่ไปยังไม่ไปเดี๋ยวนี้ไป พูดอีกอยู่ไหนอ่ะ ชาเลนมาริโอยัง ชาเลนมาริโออยู่ข้างบนนะแต่ก็ไม่เห็นนะไม่มีนะ
เคสเคสแลกบัตรก่อน
อยู่ของไออิมอ่ะ
แลกบัตรแลกบัตรแลกบัตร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 ไหนอะเอ้า บัตรอยู่ไหน บัตรอยู่ไหน เขาให้เธอแล้วนะ
นุ่นอยู่ไหนอ่ะ
Thank you เลยว่าเมย์
เรียกนุ่น
เมย์อยู่นู่น
ปาปาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เคสเคสบัตรเคสที่
อะไร ใครเรียก ไอ้เจน้ำอยู่ไหนเนี่ย ไหนวะ ไม่ออกมาแล้วไม่ใช่หรอ
ยังยัง
ไม่
เดี๋ยวรอมันใส่เสร็จ คือรองเท้าก็อยู่ตรงนู้น ไม่มีรองเท้า โอเคโอเค
เออแปะเลยแปะเลยอ่ะ อันไหน
โมงไปเลย
หรืออ้วนขึ้น
บันทองทุกคนออกยาย โอ้พี่เล่อะ ไปไปไหนอ่ะ เฮ้ย รูปอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะรูปอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ พี่เต๋า
พี่เต๋า
แยกกันเหมือนเดิมอ๋อน่ารักสวัสดีครับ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 
โอ้พี่เล่อะ ไปไปไหนอ่ะ เฮ้ย รูปอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะรูปอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ พี่เต๋า
พี่เต๋า
แยกกันเหมือนเดิมอ๋อน่ารักสวัสดีครับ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 
ติดแค่แล้วอ่ะ พี่เต๋า พี่เต๋าจ๋า เต๋า
ไม่ได้รูปเลยอยากถ่าย ถ่ายรูปไม่ถือกล้อง เอากล้องนี่นะ เดี๋ยวเราไปถ่ายเปลี่ยนกันสองคน เเป็นโด
ที่สามลูก
เฮ้ย
ได้ได้ลูกละร้อย
อะไร เฮ้ย แก เฮ้ยทำยังไงมันเปิดยังอ่ะ เนย ไหนวะ เปิดยังอ่ะ
เออไปลืมไปเลย
ไม่คุ้นอะไรล่ะ ไม่คุ้นจริงอ่ะ